เหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจสั่น เครื่องบินขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ของสายการบิน AirACT ที่ตกทะเลใกล้สนามบินฮ่องกงทำให้เกิดผู้เสียชีวิตสองราย แต่ที่น่าสงสัยคือ มีรายงานว่ารถที่ถูกเครื่องบินชนเป็นของเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของสนามบิน อะไรคือสาเหตุจริงที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ และทำไมเครื่องบินขนาดใหญ่อย่าง Boeing 747 จึงจะไถลออกนอกรันเวย์ได้ มาพูดคุยและวิเคราะห์กันเพิ่มเติมในบทความนี้ เมื่อเช้ามืดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมประชาชนฮ่องกงต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่น่าตกใจเมื่อเครื่องบินขนส่งสินค้าของสายการบิน AirACT ที่บินมาจากนครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ลื่นไถลออกจากรันเวย์และตกลงทะเลใกล้เขื่อนกันคลื่นของสนามบินฮ่องกงสื่อท้องถิ่นรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตสองรายซึ่งอยู่ในรถที่ใกล้กับรันเวย์คาดว่ารถคันดังกล่าวถูกเครื่องบินชนขณะเกิดเหตุโดย AirACT เป็นสายการบินสัญชาติตุรกีที่ให้บริการเครื่องบินขนส่งสินค้าเพิ่มเติมแก่สายการบินรายใหญ่ๆสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้น่าสนใจมากขึ้นคือรายงานจาก South China Morning Post ซึ่งอ้างข้อมูลจากตำรวจว่ารถที่ถูกเครื่องบินชนเป็นของเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของสนามบินทำให้เกิดคำถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินอีกคนหนึ่งจึงจะอยู่ใกล้รันเวย์ในช่วงเวลานั้นและว่ามีปัญหาในระบบความปลอดภัยของสนามบินหรือไม่ ซึ่งเป็นจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการที่เครื่องบินขนาดใหญ่อย่าง Boeing 747 จะไถลออกนอกรันเวย์ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรมีการสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุจริงและป้องกันให้เหตุการณ์คล้ายๆไม่เกิดขึ้นอีกทั้งนี้ลูกเรือทั้งสี่บนเครื่องบินได้รับการช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่ผู้เสียชีวิตสองรายที่อยู่ในรถใกล้รันเวย์กลับเป็นจุดที่ทำให้เราต้องถามตัวเองว่าระบบความปลอดภัยของสนามบินมีปัญหาหรือไม่ คุณคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ คุณเห็นด้วยกับการว่ามีปัญหาในระบบความปลอดภัยของสนามบินหรือไม่ หรือคุณคิดว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง